สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พอมี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ถามเข้ามานะครับวิธีแก้ไขเอาเอากระโหลกออกจากโรตารีนะครับมันออกเอาออกยาก ทีนี้ผมจะมาทำวิธีแก้ไขให้ดูนะครับ <coughs> คือกระโหลกตัวนี้นะครับ มันออกยากไหมเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะเจ็บ เจ็บหัวแม่มือ เวลาออกอ่ะ เวลาใส่ใส่ง่ายเวลาออกออกยาก นี่นะครับ เดี๋ยวเนาะหยิบหยิบหยิบไอ้ตัวนี้ออกยากเนี่ยเพื่อนๆตามลงอีกทีครับ เนี่ย เห็นไหมเวลาหยิบมันหยิบยาก มือเราจะมาติดตรงนี้ติดขอบตรงนี้นะครับ นะ มันจะเจ็บกว่ากว่าจะหยิบออกมาได้แล้วมันเจ็บหัวแม่มือตัวนี้ ต้องใช้มือดันแงะตัวนี้ออกมานะครับเพื่อนๆ ซึ่งวิธีแก้ไขก็ง่ายมากครับ นี่เพื่อนเห็นตัวนี้ไหมครับน็อตตัวนี้ ข้างบน ตัวยึดของไอตัวกั้นโรตารีตัวนี้ นี่นะครับ ใช้ไขควงครับผม ใช้ควงขัน หมุนซ้ายแล้วก็ ตบตัวนี้ลงมาข้างล่างนะครับไอตัวกั้นโรตารี เอ่อยกขึ้นยกขึ้นครับเพื่อนๆยกขึ้นแบบนี้ ไม่ให้ถ้ามันตกลงแบบนี้ไม่ได้เห็นไหมเพื่อนๆถ้าผมขยับขึ้น ไอ้ ถ้วยตัวนี้ก็หมุนออกมาเห็นไหมครับ ลงมาข้างล่างนิดหนึ่งดู เห็นไหมครับตัวนี้ถ้วยตัวนี้ ถ้าผมเอาเอาตัวกั้นโรตารีลง นี่ตัวนี้มันก็จะหมุนเข้าไปข้างในถ้วยตัวนี้ถ้วยโรตารีแล้วผมยกยกตัวกั้นโรตารีขึ้น มันก็จะขยับออกมาก็จะหยิบง่ายตัวนี้ นะครับเพื่อนๆ ดันขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ล็อกไว้ ใช้อีกไขควงอันนึงก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดนะครับเอามางัดดันตัวนี้ขึ้นแล้วก็อีกอันนึงก็ล็อก ดันขึ้นให้สุดๆเลยนะครับ จากนั้นล็อกตัวนี้ไว้ เนี่ยเวลาออกง่ายนิดเดียว เพื่อนๆ ถ้าเราเอาลงปุ๊บ เนี่ยก็ขยับเข้า ยกขึ้นมันก็ขยับออก เอาลงเนี่ยขยับเข้าลองเอาลงแล้วก็ล็อกไว้ เนี่ยมันหยิบยากนะครับเพื่อนๆเห็นไหม จะหยิบได้แค่ส้นนี้ มันไม่หยิบ ตรงกลางต้องใช้มือ แงะออกมาแรงถึงจะออก โหลกตัวนี้ แต่ถ้าเรา ดันขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ถนัดก็ทำแบบนี้นะครับอีกอันนึงก็ดันขึ้นไปอันนึงก็ล็อกไว้ ไหมครับเพื่อนๆ ตัวที่มันยากมันมันเจ็บมือเนี่ยเวลาเราออกแบบนี้เนี่ยออกง่าย นะครับเพื่อน ดันเข้าไป แต่ถ้าเอาตัวกั้นโรตารีตัวนั้นลงมานี่หยิบยากแบบนี้แบบไหนเอาออกแบบนี้ยิ่งยาก เอาละครับเพื่อนๆลองไปทำดูกันนะครับวิธีแก้ไขง่ายๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับรอติดตามชมคลิปคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ